ถึงเธอจะมีแฟนแล้วแต่ก็อยากแซวว่าน่ารักอ่ะรูปหล่อแล้วก็หน้าตาดีเนาะอยากบอกพี่ว่าน่ารัก
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ผมบอแบ็กอนุชิตสองสีครับ
ผมเองครับบีเบียวครับผมสันสงเวียงจันทร์
วันนี้เราเปิดตัวรายการใหม่ครับ
ใช่ครับ
ชื่อรายการน่ารักอ่ะ รู้ตัวปะ
ผมเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันนะผมมารายการนี้ ผมเพิ่งรู้ชื่อรายการเมื่อกี้นี่
เพิ่งรู้ชื่อรายการ
ครับผมนี่ไม่บอกอยู่ดีก็ให้มาเนี่ยมานั่งเนี่ยไม่รู้ไม่บอกเหมือนกัน
เอาแน่นอนครับ รายการของเรา
ครับ
บอกเลย รู้ตัวปะ
ชัวร์ปะ
รู้ตัวปะรายการเรารู้ตัวปะ
ผม นี่คือเรา รายการเราจะทำอะไรบ้างนะ
รู้ตัวปะ
มึงไม่รู้เนี่ยก็ไม่รู้เลยมาเนี่ยผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลย
ง่ายๆครับ รายการเราตั้งกล้องไว้
ครับ
จัดเหมือนเป็นรายการหนึ่ง
ครับ
ไปเรียกคนอื่นมา
อ่า
มาปุ๊บเห็นเราลองกล้องฮะ
นั่งครับ ก็คือดูเขาจะทำอะไร
ให้ ทำอะไรครับ ทำอะไรก็ได้ครับ แนะนำตัว
ก็คือว่าแล้ว
ผมดูแสงดูอะไรกัน
บทอะไรครับปกติผมเรียนคือมันต้องมีเขียนสคริปต์เขียนบทเขียนรายการอะไร
ไม่มีครับ รู้ตัวป่ะ รู้ตัวป่ะ
ไม่คือไม่มีอะไรสักอย่างคือมันเป็นจะบอกคือมันเป็นคอนเซปต์หรือ มักง่ายไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรประมาณนี้
รู้ตัวป่ะ โอ้โปรเจกต์นี้นี่คิด นอนคิดนอนมือก่ายหน้าผากก็แล้ว
อ่า
ตีนก่ายหน้าผากก็แล้ว
โอ้ครับ
3 วัน 4 คืน
เมื่อคืน ที่ตัดหน่อต่อหนังเสร็จเนี่ยคือ ตีหนึ่งยันตี 5ยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
คิดพล็อตเรื่องอย่างเดียวไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวเราไปดูเลยไหมล่ะ
เขาผมพอดีผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้รายการเนี่ยรู้ตัวปะเนี่ย
รู้ตัวป่ะ
มันจะเป็นยังไง
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยก่อนว่าจะเป็นยังไงครับ ไปดูเลย
ครับ ไปดูเลยครับว่าเป็นยังไง
รู้ตัวป่ะ 2 3
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สองคนไหน
ใครอ่ะ 1 2 3
เอาเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ Travel Insight ค่ะ เป็นรายการที่จะพา คุณผู้ฟังนะคะ ไปชมกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเลยค่ะ
ตกลงฟังหรือชม
อะไรวะ
คุยกันชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
กิฟต์ชื่ออะไรอ่ะ
ใครตั้งให้
แม่
แม่ตั้งให้เหรอ
เออทำไม
ตั้งให้เมื่อไหร่ ตั้งให้นานยัง
อะไรแล้วทำไม มีปัญหาอะไร
ยังมีแม่อยู่ใช่ไหม
เอ้า อย่าพูดสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ Travel Insight นะคะ กับกิฟต์ชนิชาศิวาพรค่ะ
รายการอะไรนะ
Travel Insight ค่ะ
คืออะไร นี่มา
เออ มึงตอบกล้องไปเถอะมึงไม่ต้องรู้หรอก
ยังไม่รู้เลยว่า มันคือรายการอะไร
<laughs> ท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อรายการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ให้หน้าอย่างเงี้ยมาพูดรายการท่องเที่ยวเหรอ
เออ ก็ได้มึงขึ้นไง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Travel Insight กับกิฟต์ชนิชาศิวาพรค่ะ
รายการอะไรนะ
ท่องเที่ยวค่ะ
เกี่ยวกับรายการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
Travel Insight คืออะไรอ่ะ
ก็เป็น Travel เป็นทริปทัวร์อะไรเงี้ยค่ะ ที่ได้พาท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ทริปทัวร์ คิดได้เยอะไหมคืนหนึ่ง
มึงไปเล่นข้างนอกมา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์ชนทิชาศิวาพรกับรายการ Travel Insight ค่ะ เป็นรายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาอีกเดี๋ยวเข้ามาอีก ก้มหน้าลงก้มหน้าลง เดี๋ยวเข้ามาอีก อีกนิดนึง อีกก้มหน้าลงนี่มันจะมาหลุดเฟรม ก้มหน้าลงเดี๋ยวเข้ามาทีนี้
มันมีโต๊ะสิ
เดี๋ยวอีกอีกนิดนึง
มันมีโต๊ะอ่ะ
อีกนิดนึง
โต๊ะอะไร
ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับ ปะกิบนะครับ ผู้ที่ได้ตายแล้วเกิดใหม่
อีแบ็คครับ
เพราะปะกิบท่านนี้อายุไม่ต่ำกว่า 380 ปีมาแล้ว ปะกิบครับ สมัยนั้นปะกิบเป็นอะไรตายนะครับ
ครับ เป็นอะไรตาย
ครับ
ตายเพราะว่าโดนคุณขับรถชนเนี่ยนะครับ
ผมขับรถชนครับ
ใช่ครับ
ผมไปขับรถชนคนตอนไหนครับ
ตอนเมื่อ100 ปีที่แล้ว
100 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
สมัยนั้นผมขับรถยี่ห้ออะไรครับ
ตอนนั้นยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนบวมเป่งนะคะ กับรายการ
สองสาวเล่าเรื่องค่ะ
เดี๋ยวสองอะไรนะ
สองสาวเล่าเรื่องค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้พูดใหม่
<laughs> สองสาวเล่าเรื่อง
เอากินน้ำกินน้ำผู้สนับสนุนกินน้ำ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดีนะคะน้ำอะ
นับนอส
ใช่ น้ำดื่มตามมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเรานั่นเอง
กิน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 แล้วทำท่าสดชื่น
กินจริงสิ
<laughs> กิน
กินจริงกินจริงสิ
น้ำมาจากไหน
เออ
action แล้ว ยิ้มทำแมวเลย
พูดดิ พูด
สวัสดีค่ะ วิภารัตน์โยธาค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบดูลิเกจริงไหมครับ
ก็นิดหนึ่งนะคะ
นิดนึง
นิดหนึ่งนิดเดียว
ไอ ผมรู้สึกว่าเวลากยศออกแล้วคุณชอบเอาไปให้ลิเก
ไม่จริงมันคือข่าวลือค่ะ
มันคือข่าลือข่ากินน้ำก่อนไหมคอแห้งนี่ผู้สนับสนุนของเรา นี่ผมเปิดให้เนี่ย
เออ
เป็นไงสบายดีไหมช่วงเนี้ย
ดีมากค่ะ
ร้อนไหมร้อนไหม
เออนิดหนึ่งค่ะ
นิดนึงวันนี้เปิดแอร์ขนาดนี้ยังนิดนึงอีกเหรอ
พอดีเป็น
เบาหวานกำเริบ
ร่าง <laughs> นะคะ
รอได้รอได้ ไอ้ปกติ ชอบกินอะไร
กินข้าวค่ะ
กินตะขาบไอ้แมงป่องนี่กินไหม
ไม่กินยาแล้ว
กินไหม
เอม แล้วแต่โอกาสค่ะ
ไอ้โอกาส อ๋อก็คือมีกินบ้าง
ค่ะ <laughs> ไม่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 
ก็คือ เอาจะเอายังไงวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
น้ำน็อต
อะไรน้ำน็อต
เออ
ทำไมต้องชื่อน้ำน็อตด้วยอ่ะ
อ๋อก็นี่เอาน้ำน็อตบอกน้ำน็อตกินได้กินไหมล่ะ
นำเสนอน้ำน็อตเหรอ
ผิวพรรณจะสดใสกินแล้วสดชื่น
ไม่ ทำไมมันมีอยู่แค่นี้อ่ะ
อันนี้ตามจริงหรือตามเล่น
ตามจริง
จริงอ่ะ
แค่นามสกุลก็ดำชื่อแล้วอะ
เอาไฟเข้าไฟเข้า
ทำไมอ่ะ
พอแล้ว
อ่ะโอเค
โอ้ยโอ้
นี่ยังขาวไม่พออีกใช่ไหม
ใช่ น้ำน็อตดีท็อก กินมากเป็นยาระบายกินน้อยเป็นยาถ่าย เอ้ย <laughs> เออขาวไหม
พอแล้ว
เอา
เออจริงๆแล้วที่เขาว่าดำคือน้องเขาผิวสำลี
สำลีอะไรครับ
สำลีเลย
สำลีเม็ดใน เป็นเม็ดใน
เป็นไรมัน
<laughs> มันสำลีเลย
นี่ก็ขาวแล้วนะ นี่ขาวขาวกว่าเมื่อก่อนอีกนะ
ขาว
ขาวข้างในปะ
ขาวกว่าเมื่อก่อนอีก
จริงอ่ะ
ใช่
เลยวะ
ข้างในขาวไหม
ขาว
อะไรคืออะไร
จิตใจ
จิตใจ
จิตใจขาวสะอาด
ถูกต้อง ไอเราก็ตกใจนึกว่า
นึกว่าอะไร
อะไรกันเนี่ย
ฟันเวลายิ้มฟันจะขาว
อ๋อ ไงวะเฮ้ยได้ยังวะ
หนูก็ไม่ได้ใส่ ปรับให้ขาวก็ได้
กิ๊บสวัสดีดิสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ น้ำนอตค่ะ
ขาวขึ้นใช่ไหมเราเนี่ย
ขาวขึ้นขาวขึ้นค่ะ
ผอมขึ้นใช่ไหม
ผอมค่ะ
ผอมขึ้นใช่ไหม
ผอม
หนักจิกกล้องนี้จิกกล้องจิกกล้อง คนแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เอ้ยเนี่ยเอออย่างงี้ผมซื้อเลย นั่นแหละ หันหน้ามา บอกท่าโพสท่าโพสหันหน้าดูกล้องอ้าวแล้วลิ้นแบบ
ขอบคุณค่ะ
ไปนึงเอาไปหมดเลยไปหมดเลย เอ้ยเดี๋ยวโต๊ะลากโต๊ะไปด้วย
เอาโต๊ะ ยกไปยกไปไปเดินมา
เก้าอี้เอาทีนี้เก้าอี้
แล้วเข้ามาเก้าอี้ด้วย
มึงก็เอาออกมาสิ
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
แต่ละคนเป็นไง
ครับ ผมตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางเลยโอ้แต่ละคนสุดยอดจริงๆ
คือ แต่ละคนจะมีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน
ครับจะเห็นได้เลยบางคนไม่เคยเจอกล้องนะ
ปั๊มปั๊ม
บางคนมันมั่นใจมาก
มั่นใจมากเหมือนมันก็สวยไง
ไม่รู้ว่าคือเอามาทำอะไรเอาคุณมาทำอะไร สุดยอดแต่ละคน
คือเราแค่บอกว่าเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ครับแล้วก็แนะนำตัวเลย
ครับ
ที่เหลือเราก็ ปล่อยเขาฟรีสไตล์คือ
ครับผม
ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแต่ละคนผลจะออกมาเป็นอย่างนี้
ครับนั่นแหละฮะท่านผู้ชม
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
<laughs> ก็ได้ก็ยังอุตส่าห์ได้รายการมาหนึ่งรายการนะ
ได้
ก็คือ
หากินง่ายครับรายการนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้ทำอะไรมาก
เดี๋ยว
แต่ว่า
ทำอีกไหมเนี่ย
ก็ ถ้าเขายังไม่รู้ตัว
โอกาสหน้าเราก็จะไปหาคนอื่นอีก แต่ถ้าบางคนไอคนเดิมมันยังโง่อยู่แล้วก็
มันยังโง่อยู่เดี๋ยวเอาไปอีกไม่ต้องห่วงครับ
เออ แต่ถ้าชอบใครนี่เดี๋ยวนี่บอกเขียนบอกก็ได้ชอบใครนี่บอกก็ได้ ไม่ใช่นู่นคือเดี๋ยวเขาไปทำแล้วทีมงานเขาไปตัดเอง
อ๋อไปทำอันนี้ก็ผมว่า
แล้วแต่
แล้วแต่ครับแล้วแต่พวกผมด้วยแหละ
เออครับ
แล้วแต่พวกผมด้วย
แต่ถ้าห้องเขายังอยู่เลย ถ้าเขาอนุญาตให้ใช้ห้องนี้
เฮ้ย ห้องมันอยู่อยู่แล้วมันจะไปไหน
ถ้าเขามีเวลาอะไรเงี้ยเราก็มาทำครับ
สำคัญครับห้อง สวยๆอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ
ครับ คณะนิเทศศาสตร์ครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณน้ำดื่ม
ตาน้องกรุงเทพครับ
3 รอบแล้วมั้ง นอร์ทกรุงเทพนะครับหาซื้อได้ที่นอร์ทมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
<laughs> ไม่ได้ครับ น้องกรุงเทพครับแล้วก็ขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณน้ำดื่มนอร์ทกรุงเทพนะครับ
ห้อง ครับเป็นเบื้องนั่นแหละ
ครับแล้วก็
ครับแล้วผมต้องขอขอบคุณห้องวิทยุครับ
ห้องวิทยุของ สถานี
นี่น้ำดื่มน้อยกรุงเทพ
ไม่ใช่
โอเคครับเดี๋ยว ครั้งต่อไป จะเป็นใครจะเป็นคุณหรือเปล่า คุณจะรู้ตัวป้าหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องติดตามชมต่อไปครั้งต่อไป
ครับ ครับผม
เอาละครับสำหรับรายการของเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สำหรับรายการครั้งต่อไปครั้งหน้า
มีไหมพบกันใหม่แบบ
คุณจะรู้ตัวป้าเนี่ย
ไม่พบกันใหม่แบบอาทิตย์หน้าวันจันทร์อังคาร
ไม่รู้ว่าคุณทำตอนไหนคุณทำอ่ะ
<laughs> ครับเดี๋ยว
นั่นแหละครั้งต่อไปอ่ะต้องพูดกันว่าครั้งต่อไปอ่ะ
ครับผมครั้งต่อไปเราจะเชิญใครมา
ครับ
เอาก่อน
เป็นของเราครับ
เออ ไร้สาระ
ไร้สาระ Studio ครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวขึ้นทางข้างบนนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ขึ้นข้างบนให้เลย
อะไรวะ มันเป็นหนูหรือไงขึ้นไปข้างบน
ไม่ใช่ คือข้างล่างมันขึ้นทุกรายการแล้วมันซ้ำขึ้นข้างบนเลยครับรายการเพจLike
อ๋อ <laughs> ครับผม
ไลฟ์สาระ Studio นะครับ
ไร้สาระครับเดี๋ยวนี่จะหมุนหาอะไรนักหนา หมุนไม่มี
ผมบนหาขึ้นครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมและคุณเบี้ยวนะครับคุณสันก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
เออ ครับผม ครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับผมและวันนี้ก็ มาพบกับช่วง มุกเด็กวันละคำครับวันนี้คุณเบี้ยว เสนอมุกอะไร
สนุกรู้จักสนุกไหม
สนุก
สนุก
รู้จักครับสนุก
สนุกเป็นไง
ก็เป็นลูกกลมๆแล้วเราก็แทงลูกขาวให้มันเป็นชนลูกอื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นสนุก
เอาละครับเรื่องอะไร
ไอ้สนุกที่มันเวลาเขาเลี้ยงอะตัวเล็กตอนเล็กๆน่ารักครับพอ เลี้ยงไม่ค่อยดีตัวมันโตมันจะไปไล่กัดชาวบ้านเขาอะ
อันนั้นมันสุนัขครับ
ครับแค่นี้แหละครับที่อยากบอก
สวัสดีครับ
ถึงเธอจะมีแฟนแล้วแต่ก็อยากแซวว่าน่ารักอะรูปหล่อแล้วก็หน้าตาดีเนาะอยากบอกพี่ว่าน่ารัก